สวัสดีเด็กทุกคนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้มีสินค้าน่ารักน่ารักมานำเสนอกันเช่นเคย นั่นก็คือนี่เลย ตุ๊กตา Bjd บาโบลี่ นะครับ ขนาด 16 เซนติเมตร สินค้าพร้อมส่งในประเทศไทยเลยนะครับ มาพร้อมโปรโมชั่น Big Sale ราคาพิเศษเลย Full Set นะครับ ได้ทั้งกล่องแบบนี้เลย เพียงเซตละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับแบบเนี่ยมีหลายแบบให้เด็กๆได้สะสมกันเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ดูให้ดูแบบ close up ใกล้ๆเลยนะว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ เริ่มต้นแบบที่หนึ่งครับ สำหรับ detail เพิ่มเติมเนี่ยว่ามีอะไรบ้างในแต่ละกล่องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพี่ลงรูปภาพนิ่งเอาไว้ที่ท้ายคลิปวิดีโอเช่นเคยนะ แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองครับ แบบที่สอง ทุกตัวเป็นงานข้อต่อหมดนะครับเด็กๆ แล้วก็เป็นงานตาแก้วสามมิติด้วยนะ เป็นข้อต่อทั้งตัวเลย มีรองเท้าให้ครับ มีชุดให้ตามภาพเลยนะ ต่อมาครับ แบบที่สาม แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมี character นะครับ มีชุดการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป สีผมก็แตกต่างกันด้วยนะครับ อันนี้ผมสวยนะ ผมสีน้ำตาล ต่อมาครับ แบบที่สี่ น่ารักมากเลยตัวนี้ ผมหนาสวยทุกตัวนะครับ ต่อมาครับ แบบที่ห้า ชุดนี้ชุดน่ารักมากเลยครับ น่ากอดมากชุดหมีนะ เด็กๆบางคนถามว่าชุดเนี้ยนะครับ ถ้าถอดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยน้องมีผมไหมน้องมีผมนะลูกนะ แต่ว่าพอดีผมของน้องเนี่ยถูกบังอยู่โดยหมวก นี่น่ารักนะครับ สีชมพูนะ ชุดสีชมพูอย่างสวยเลย ต่อมาครับ อันนี้ผมหน้ามาเนาะ เมคอัพสวยนะครับ วาดขนตาได้เด้งมาก ต่อมาครับ แบบที่เจ็ด ผมสีออกทองอมน้ำตาล แล้วก็แบบสุดท้ายครับ แบบที่แปด เป็นผมสีชมพูหน้าม้า ชุดลายดอกไม้ครับ มีหมวกให้ด้วย เมคอัพฉ่ำมากนะ สำหรับตุ๊กตา Bjd นะครับ บาโบลี่ 16 เซนติเมตรเนี่ย ราคาพิเศษเลยเนาะ เซตละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ เข้าร่วมโปรโมชั่น Big Sale นะ ตัวนี้ งานดีมากเลยครับเด็กๆ ข้อต่อทั้งตัว มีชุดมีรองเท้าให้พร้อมเลยนะ เอามาเล่นควบคู่กันได้นะครับ มีทั้งหมด แปด แบบให้สะสมกันเนาะ อยากจะสะสมครบ แปด แบบเลยก็ได้นะครับ ก่อนที่สินค้าจะหมด น่ารักนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองตัวนี้ราคา big sale ให้เลยนะ สนใจสั่งซื้อสินค้าครับ ช่องทางที่หนึ่ง ทาง ไอ ดี ไลน์ at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ ยู ครับ กดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แล้วทักแชทมาได้เลย ช่องทางที่สองครับ ทางแฟนเพจ Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก จะดูรีวิวสินค้ารูปภาพอื่นๆเพิ่มเติม หรือสินค้าบาร์บี้อื่นๆมากมายเข้ามาดูในแฟนเพจได้เลยนะครับ ยังไงพี่ดุ๊กฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับตุ๊กตา Bjd นะครับ บาโบลี่ขนาด สิบหก เซนติเมตร ราคาพิเศษครับ Full set หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ